ทริปนี้หน่อยจะพาเพื่อนๆล่องขึ้นเหนือเริ่มต้นกันที่จังหวัดสระบุรีเลยค่ะไปเล่นน้ำกันให้ชื่นใจแล้วก็ตามไปด้วยโหนสลิงสุดหวาดเสียวที่จังหวัดเชียงรายนะคะที่ไร่สิงห์ปาร์คบอกเลยว่าคนที่ชอบความหวาดเสียวชอบความสูงต้องไปลองกันนะเพื่อนๆแถมยังได้ไปพักที่จังหวัดเชียงรายนะคะเป็นบ้านพักสไตล์ฟักทองน่ารักมากเลยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบนะคะสไตล์แบบแคนยอนเราก็ไปกันที่ปายแคนยอนนะคะทางเดินเล็กสูงหวาดเสียวน่ากลัวมากๆใครกลัวความสูงเน้นย้ำเลยห้ามเดินเลยนะคะเผื่อวูบละ น่ากลัวแล้วก็ตามไปด้วยถ้ำน้ำรอดนะคะอีกหนึ่งสถานที่สวยมากๆอยากเพื่อนๆไปดูกันนะคะส่วนใครที่อยากไปปายนะคะก็อย่าลืมไปแวะที่ร้านอาหารหมื่นลี้กับทางโค้งชันเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบออฟโรดเลยนะคะเห็นไหมหวาดเสียวขนาดนี้เพื่อนๆปิดท้ายทริปนี้กันที่บ้านรักไทยค่ะสวยงามสไตล์จีนยูนานนะคะและเราพักกันที่ไร่เฉินฟงรีสอร์ทค่ะอย่าลืมติดตามกันนะคะเพื่อนๆกับช่อง Kingkong Family สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้หน่อยก็ยังอยู่ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะแล้วก็วันนี้เรามากันที่นี่ค่ะ หมู่บ้านนะคะบ้านสันติชนนะคะซึ่งเป็นที่เลื่องชื่อของ อีกหนึ่งท่องเที่ยวของอำเภอปายนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาทานขาหมูยูนานกันนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนๆเราจะเดินตรงไปด้านในนะคะจะไปหาร้านทานอร่อยๆกันก่อนค่ะ งานตีลี่เลอปาก็มานะ อยากเช่าชุดใส่ถ่ายมากเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่ร้านขาหมูยูนานนะคะซึ่งเป็นร้านที่ดังของที่นี่นะคะก็คือเป็นร้านอาหารจีนยูนาน ฟูฟู่หมาล่านะคะ เขาก็ทำกิมมิคแบบน่ารักนะเป็นกระดิ่งคู่รักให้เอามาแขวนด้านหน้านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้เราจะ เดิน ด้านในนิดนึงแล้วกันเนาะก่อนจะออกมาทานอะไรนะคะทุกคน เขาก็มีกิจกรรม เยอะนะมีแบบเหมือนยิงเป้าด้วยนะคะทุกคน ตรงนี้น่ารักมากเลยเป็นแบบ บ้านสไตล์จีนยูนานนะคะ เนี่ยทุกคน เป็นบ้านสไตล์เก๋มากเลยอะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนตรงนั้นมีม้าด้วยม้าจริงม้าปลอมอ่ะ เฮ้ยมีม้าจริงด้วยทุกคน คือเขายังคงสไตล์นะคะของความเป็นแบบ บ้านดิน ในสมัยโบราณของจีนยูนานนะคะก็จะเอาดินเนี่ยมาทำเป็นบ้านเขาอาจจะมีการที่นายเห็นมันเหมือนผุๆไปแล้วนิดนึงเหมือนเอาฟางอะ มาทำเป็นตัวบ้านก่อนแล้วก็ ถึงจะแบบเอาเป็นแบบ ดินมาโปะอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน อุ้ยฝั่งนี้ก็สวยนะเหมือนกำแพงเมืองจีนโพด เก๋มากเลยอะทุกคน เฮ้ย feel ได้เวอร์ ดีนะพูดถึงอะ โอเคเลย เพื่อนๆสามารถมาเดินเล่นกันได้เลยนะคะก็มีที่ให้เดินแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันหลายมุมถ่ายรูปสวยๆจุดถ่ายรูปเยอะมากๆนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะอยู่ตรงทางบริเวณด้านในนิดนึงนะคะของ หมู่บ้านจีนยูนานนะคะซึ่งเขาจะสร้างเป็นกำแพงสวยมากๆเลยอยากให้เพื่อนๆลองมาถ่ายรูปหรือว่าเก็บที่ระลึกที่นี่ดูนะคะน่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันโซนอื่นกันต่อค่ะตรงนี้นะคะเพื่อนๆสวยมากเดินตรงเข้ามาด้านในนะคะเขาจะสร้างเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ กำแพงเมืองจีนนะคะทุกคน สวยเลยเป็นจุดถ่ายรูปที่แบบน่ามานั่งถ่ายรูปมากๆนะคะ มีที่ให้ยิงเป้าแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวทะเลหมอกหยุนไหลนะคะแต่ว่าตอนนี้ไปไม่เจอทะเลหมอกแล้วแน่ๆแต่ว่าจะขึ้นไปทานอาหารทางด้านบนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงตามกันไปดีกว่านะคะ ทุกคนคะที่ปายเนี่ยจริงๆแล้วมีที่เที่ยวเยอะมากๆเลยแต่ว่าหน่อยอาจจะไม่สามารถพาทุกคนเนี่ยไปชมได้ทั้งหมดนะคะเนื่องมาจากว่าเรามีเวลาอยู่ที่ปายเนี่ยจำกัดมากๆเลยเพราะฉะนั้นจะพาไปเฉพาะบางจุดเท่านั้นนะคะเพื่อนๆคนไหนอยากตามรอยเที่ยวในช่วงปีใหม่ที่จะใกล้มาถึงนี้นะคะก็สามารถตามรอยเที่ยวของหน่อยได้เลยนะคะถ้าหยุด5 วันตามราชการไม่พอเราก็ต้องหยุดตามใจเราไปเลย15 วันนะคะเที่ยวไปเลยครึ่งเดือนนะคะเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามมันด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปทะเล หมอกหยุนไหลกันต่อนะคะไม่เจอหมอกไม่เป็นไรขอให้ได้กินคอมพลีทแล้วค่ะ เอาละค่ะทุกคนเราก็มาถึงร้านอาหารหมื่นลี้วิวหลักล้าน ราคาอาหารหลักร้อยนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนจากตรงหมู่บ้านสันติชนนะคะ ขึ้นข้างบนมาอีกนะคะเพื่อนๆประมาณสัก 7-8 นาทีนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยากจะบอกมากๆเลย อยากจะตะโกนว่าสวยมาก เพราะว่าสวยมากจริงๆนะคะ ข้างบนโอ้โหบรรยากาศแบบได้มากเลย ยิ่งถ้าเป็นช่วงแบบหน้าหนาวน่าจะอลังการ feel ได้อะไรได้เดี๋ยวไหนหันให้ดู อันนี้จะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบกลางวันบ่ายๆแล้วอะ แต่ คือคิดว่ามันจะต้องสวยมากๆแน่ๆเลยทุกคน ดูสิ เห็นไหม เดี๋ยวตอนนี้เราจะมากินอาหารนะคะ ที่ร้านอาหารหมื่นลี้กันนะคะ เมนูที่เราจะต้องกินอย่างแน่นอนนั่นก็คือ ขาหมูยูนานหมั่นโถนะทุกคน เราไปเลือกวิวที่มันแบบแจ่มๆดีกว่า มาแล้วนะคะ ตอนนี้ชาอูหลงหมื่นลี้นะคะทุกคนกาน้ำน่ารักมากเลย
สันติชนเลยมาแล้วกำลังตอนนี้อยู่ไหล
Finally ในที่สุดอาหารก็มาแล้วนะคะ นี่จะเป็นเมนู ไข่เยี่ยวม้า ถั่วหวานผัดนะคะ แล้วก็จะมีหมั่นโถแบบนึ่งกับทอดกินกับขาหมูแบบนี้ค่ะทุกคน เย้ มื้อนี้มากินกันให้อ้วกไปเลย ไหนชอบการนี้มากเลย น่ารัก ชาหมื่นลี้ กาน่ารักเนาะ ตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะกินให้อ้วกกันไปเลยนะคะ เพื่อนๆ ถั่วหวานเนี่ยคือรสชาติจะอร่อยนะคะ ก็คือเหมือนถั่วหวานผัดที่ไทยนี่แหละทั่วไปเลย แล้วก็หมั่นโถก็รสชาติโอเคเลยเพราะกินเป็นหมั่นโถทอดนะคะหมั่นโถนึ่งก็จะคงคล้ายๆกัน ส่วนขาหมูเนี่ยรสชาติค่อนข้างแปลกนะคะ จากที่กินเพราะว่า มันเหมือนกับใส่รสชาติแบบ เครื่องเทศจีนที่มันแบบเราไม่ค่อยคุ้นขาหมูเหมือนที่แบบกรุงเทพเท่าไหร่นะคะ ออกคล้ายๆเหมือนมีกลิ่น สมุนไพรจีนอะไรประมาณเนี้ย หรือคล้ายๆหม่าล่าอะไรสักอย่างรสชาติก็จะแตกต่างนิดนึงนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถามว่าทานได้ไหมก็โอเค อร่อยอยู่สำหรับคนที่แบบชอบทานนะคะ ส่วนไข่เยี่ยวม้าเนี่ย ที่เนี่ยจะเป็นไข่เยี่ยวม้าทำเองนะคะก็อร่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอาหารมื้อนี้โอเค ไหนๆขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปตรงจุดไหนต่อเดี๋ยวตามกันไปค่ะ เมื่อกี้ถั่วเต็มจานเลยนะคะเพื่อนๆตอนนี้หมดแล้ว อิ่มมากค่ะ ตอนนี้อิ่มมากๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมตัวลงไปข้างล่างกันแล้วก็ในเห็นทางลงมันเป็นอะไรที่แบบน่าหวาดเสียวมากเดี๋ยวจะขอพี่เขานั่งหลังรถนะคะ ตอนนี้เรามากันที่ทะเลหมอกหยุนไหลนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูทางด้านบนกันค่ะ ว้าวทางสวยมาก น่ารักมากเลยอะ สวยมากเลยนะเพื่อนๆ อันนี้คือทะเลหมอกยุนไหลนะคะ แล้วก็ นี่จะเป็นบ้านดินโบราณของชาวจีนยูนานนะคะทุกคน สวยน่ารักมากเลยค่ะ ท้องฟ้าสีฟ้าสวยมากเลยเพื่อนๆ สำหรับคู่รักมาแขวนหัวใจไว้ตรงนี้นะคะอีกเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินจ้าเขาจะมาขอพรกันน่ารักนะ ที่เขาขาย พวงกุญแจคู่รักนะคะทะเลหมอก หยุนไหล แล้วอีกข้างหนึ่งเขาก็ให้เราไว้เขียนแล้วก็เอาไปแขวนไว้นะคะที่หน่อยพาเพื่อนๆไปดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ เนี่ยน่ารักมากเลย น้ำแล้วก็มีแก้วชานะคะ นี่เขาก็จะมีเป็นชาร้อนกาแฟโอวัลตินให้ทานนะคะก็จะมีกาชาแบบเนี้ย น่ารักน่ารัก เยอะมากเลยนะคะทุกคน เซ็ตถ้วยยาวนะคะแบบนี้ เป็นแก้วดินเผาแบบลายมังกรนะคะ จะเป็นพวก โถเก็บซุปอะไรอย่างเงี้ยทริปนี้ก็ได้ชุดชาไปฝากพ่อหนึ่งชุดนะคะแล้วก็เป็นกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้ เอาไว้ใส่เหรียญ อันนี้ซื้อไปฝากป้า เอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้นะคะหน่อยก็จะเดินไปขึ้นรถนะคะลงจากทะเลหมอกยุนไหลนะคะไปทางด้านล่างนะคะเดี๋ยวหน่อยจะขอพี่เขาขึ้นหลังรถนะคะเพราะว่าเห็นทางที่ขึ้นมาสาดโค้งแบบสุดๆเลย อยากถ่ายภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรถคันนี้นี่แหละแล้วก็จะลงไปทางด้านล่าง ขอกล้องด้วยพี่ ทุกคนเดี๋ยวเราดูทางลงไปกันนะคะบอกเลยสุดยอดแน่นอน ไปกันไปดูกัน <sighs> ทริปนี้เป็นทริปที่หน่อยแบบ สนุกมากเลยอ่ะเป็นทริปแบบ15 วันที่มีความสุขทุกวันเพราะว่า ได้พักที่ใหม่ๆเยอะเลยนะคะแล้วก็ได้เที่ยวหลายจังหวัดในเวลาเดียวกัน เดี๋ยวต้องขออนุญาตเกาะก่อนนะคะทุกคน เพื่อนๆพร้อมไปกันไหนหรือยัง พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันค่ะ กระตุกนิดนึง ว้าวบ๊ายบายทะเลหมอกยุนไหล ไปกันทุกคน โอ้ยทางแบบสุดยอดมากนะคะเพื่อนๆ เอ้ย เออ เอ้ยเอ้ย อันนี้จะเป็นไร่ชา ไร่ ชาชิวอีชิวี ไร่ชาชิวอีนะคะแต่ว่าทางลงของเราเนี่ยสิโอ้โห สุดยอดไปเลย สนุกมากเพื่อนๆบรรยากาศแบบดีมากเลยนะคะ โคตรมีความสุขเลยอะ เราก็จะลัดเลาะไปตามทางนะคะก็จะเห็นบ้านคนเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เราลงมาถึง บ้านสันติชนแล้วนะคะทุกคน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่สองข้างทางของฝากเต็มไปหมดเลยนะคะจากปาย แล้วก็อันนี้จะเป็นหมู่บ้านสันติชนนะคะ ที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะๆ ตอนนี้เราจะเดินทางกลับเข้าตัวเมืองปายนะคะเพื่อที่จะไปเดินเล่นแล้วก็ ไปกินข้าวเย็นกันที่นู่นนะคะทุกคน น่ารักไหม bye bye บ้านสันติชนไปกันนะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงกันที่ปายแคนยอนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปจุด ชมวิวนะคะที่ปายแคนยอนบอกเลยว่าข้างล่างฝรั่งดกมากไม่ใช่ต้นฝรั่งดกนะคะ <laughs> คือฝรั่งต่างชาติเยอะมากค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายให้ดู เห็นมอเตอร์ไซค์ที่จอดกันอยู่เป็นแบบเกือบเป็นร้อยๆคันเลยนะคะ แทบจะไม่มีคนไทยเลยคือเป็นฝรั่งต่างชาติล้วนๆนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่ปายเป็นอะไรที่บูมสำหรับชาวต่างชาติมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นใครที่เป็นชาวต่างชาติได้ดูคลิปของหน่อยนะคะแล้วก็อยากจะมาก็ลองดูรายละเอียดในคลิปที่หน่อยลงแล้วกันนะคะว่าไปมีอะไรให้ไปที่ไหนกันบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนดีกว่าค่ะ ทางนี้จะใช้เวลาเดินประมาณเป็นระยะทางประมาณ50 เมตรนะคะ50 เมตรนี่เยอะไหมอะ เมื่อกี้เจอลุงพื้นที่นะคะ ลุงพื้นที่บอกว่าให้ขึ้นมาทางนี้เลยหนูทางนู้นคนมันเดินเยอะ มาทางนี้เลย50 เมตร ลุงอามละ เก่งข้อขาอย่างแรงตอนเนี้ย เก่งข้อขายันน่องเลยนะคะ ยันต้นขาเลย คืนนี้รู้เรื่อง คืนนี้รู้เรื่องไม่เท่าไหร่พรุ่งนี้รู้เรื่องกว่าแน่นอน รับรองได้ปวดขาแง่มๆ แต่คือทางนี้บอกเลยนะ ถ้าฝนตกเดินไม่ได้นะคะทุกคน เละแน่นอน บอกทุกคนเลยนะคะ การท่องเที่ยว ที่สนุกที่สุด คือการต้องออกกำลังกายเป็นประจำ เพราะว่า เราจะได้ไม่เหนื่อยง่ายนะคะ แสงสุดท้ายแดนสยามค่ะ อยู่ที่นี่กันนะคะทุกคน และเล็กมากๆเลยนะ หวาดเสียว ว้าว เหนื่อย และในที่สุดก็มาถึงแล้วค่ะ เป็นแบบหน้าผาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ใครกลัวความสูงนี้ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ หมดสิทธิ์หมดโอกาสในการเดินเลยอะ ต่างชาติทั้งนั้นเลยเพื่อนๆจริงๆ ทุกคน สุดยอดเลย สรุปทริปนี้ที่ปายนะคะ เราก็ได้พักที่อ้ายปาย โฮเทลนะคะ เป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางถนนคนเดินเลยเดิน1 นาทีถึงเลยนะคะ แล้วก็เราก็ได้ไปเที่ยวที่ บ้านสันติชน ได้ขึ้นไปดูทะเลหมอกหยุดไหล แล้วก็ได้ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสวยๆนะคะที่ปายได้ไปทานขาหมูยูนาน แล้วก็ บอกเลยว่าได้ขึ้นไปที่ปายแคนยอนสวยมากๆนะคะทุกคน ใครที่ มี plan อยากจะมาเที่ยวปายในช่วงปีใหม่นะคะ เขาบอกว่า คนที่เนี่ยเขา บอกว่าปีนี้อาจจะหนาวช้า แต่ว่าอย่างปีแล้วเนี่ยหนาวยาวถึงมีนาคมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครมี plan หยุดช่วงปีใหม่ หรืออยากจะมาเที่ยวนะคะในช่วงกุมภามีนานะคะก็สามารถมาได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ที่ปายของหน่อยจบแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้หน่อยจะตั้งต้นเดินทางไปต่อกันที่ปางอุ๋งค่ะ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมชมคลิปถัดไปด้วยนะคะ ใครที่ชอบคลิปหน่อยกดไลค์เป็นกำลังใจให้คอมเมนต์มาบอกนิดนึงนะคะ ว่าอยากให้หน่อยไปที่ไหนบ้าง แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ติดตามมันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ